ครับแล้ววันนี้ร้านแกงเห็ดเพื่อสุขภาพเราก็ได้มาเปิดขายอีกแล้วนะฮะหลังจากที่ หายไปสักพักหนึ่งเพราะว่างานที่บริษัทเยอะเหลือเกิน ตอนนี้เราก็ได้เวลามาขายละที่ตลาดชาวสยามเรา นะฮะก็มาดูนะฮะว่ามันมีอะไรบ้าง นะเดี๋ยวจะให้ได้ดูว่า ทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิม นะฮะลองดูนะฮะ อย่างเห็ดนี้ก็เหมือนเดิมออรินจิ ใหญ่แล้วก็มี อันนี้คือเห็ดนางาซากิเห็ดโคนญี่ปุ่นว่างั้นอ่ะมันจะมีสีดำสีขาว แล้วก็ขาดไม่ได้คือเห็ดฟาง แล้วก็เห็ดหูหนู แล้วก็จะมีเห็ดเข็มนะฮะวันนี้ก็มีจัดมา5เห็ดแกงเห็ดสุขภาพ5อย่างของเรา แล้วก็จะมีบวบนะฮะบวบหั่นอย่างดีแล้วก็ฟักทองนะฟักทองอย่างดีแล้วก็จะมี ใบแมงลัก ดูนะฮะจัดซะอย่างดีเลยแล้วก็มีชะอมเด็ด นี่เด็ดเอาแต่ยอดๆอย่างดีเลยนะฮะ แล้วก็อย่างนี้เราก็จะเซ็ตสำหรับลูกค้าจัดเผื่อไว้ละสำหรับลูกค้าเรา ทำเป็นชุดๆเพราะว่าไม่งั้นมันจัดไม่ทันเพราะว่าขายอยู่คนเดียว ดูนะฮะแล้วก็มาดูเครื่องนะฮะเครื่องก็จะมี ดูนะฮะนี่ก็ผงชูรสนะเหยาะใส่นิดนึง ข้าวคั่วนะข้าวคั่วนี่คั่วเองปั่นเอง แล้วก็จะมีนี่คือปลาป่นของเรานะปลาป่นซื้อมาอย่างดีหอมเขาเรียกว่าปลาป่นรมควัน แล้วก็จะมีตะไคร้ที่ปั่น แล้วก็พริกพริกของเราก็ปั่นอย่างดีพริกแดงปั่น แล้วก็มีหอม และที่ขาดไม่ได้ก็คือปลาร้า แล้วก็มีน้ำปลานะฮะน้ำปลามีปลาร้าแล้วก็ น้ำนี่ก็คือน้ำใบยะนางนี่หมดไปหม้อหนึ่งแล้วนี่หม้อที่สองที่เราเติมขึ้นมาวันนี้พอว่างก็เลยต้องมาไลฟ์ให้ได้ดู เรามาดูนะวันนี้เตาเราก็มีสองเตาเหมือนเดิม นี่เห็นไหมฮะ นี่คือน้ำที่เราอุ่นไว้แล้วจะเอาร้อนๆสำหรับลูกค้ามาก็จะได้ ต้มแล้วมันก็จะได้สุกง่าย นะครับนี่นะฮะ มีแก๊สสองเตาไม่งั้นมันไม่พอลูกค้าไม่ทัน ถ้าใช้เตาเดียวนี้จะไม่ทัน ดูนะฮะก็จะมีเซตเตรียมมานะฮะ วันนี้ก็ขายก็ถือว่านี้เพิ่ง5 โมงขายได้ชั่วโมงหนึ่งก็ถือว่าโอเคอยู่ฮะ ช่วงนี้ขายดีเพราะว่าหลังจากกินเจมาก็ยังขายดีอยู่ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ ลูกค้าชอบกินของที่มีสุขภาพดูแลสุขภาพก็จะกินพวกอย่างนี้มันไม่มีไขมัน ดูนะฮะ นี่การมาขายของเราคือมาขายเลิกงานแล้วมาขายก็เลยเป็นงานอาชีพเสริมอีกอย่างหนึ่ง ที่น่าสนใจ ถ้าใครสนใจก็ ลองดูนะฮะเดี๋ยววันหลังจะ ปรุงให้ดูแล้วก็จะได้แกงดูหน้าตาของแกงสุกแล้วเป็นยังไง นะวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะฮะเพราะเดี๋ยวจะเตรียมของให้ลูกค้าละโอเคครับผม